สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์น วันนี้ก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนกันไปหลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็จะพาพวกเรามาขึ้นเนื้อหาเรื่องใหม่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องการใช้สระแบบลดรูปค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ยังจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการใช้สระแบบแปลงรูปหรือเปลี่ยนแปลงรูปไปแล้ว คราวนี้ครูจะพาพวกเรามารู้จักการใช้สระอีกแบบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการใช้สระแบบลดรูปนั่นเอง การใช้สระแบบลดรูปจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่เนื้อหากันค่ะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าสระในภาษาไทยบางตัวเนี่ย เมื่อเราเอาสระตัวนั้นมาผสมกับพยัญชนะ และมีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ ขีดเส้นใต้ตรงคำว่ามีตัวสะกดค่ะ เมื่อคำนั้นสระบางตัวเมื่อผสมกับพยัญชนะและมีตัวสะกดแล้ว จะมีการลดรูปสระให้สระตัวนั้นเนี่ยหายไปเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ มันเป็นยังไงบ้างเนาะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในสระในภาษาไทยมีตัวไหนบ้างที่เป็นสระแบบลดรูปนะคะ สระตัวแรกค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระตัวนี้อ่านว่าอะไร เก่งมากค่ะเด็กๆ สระตัวนี้คือสระโอนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเด็กๆเขียนคำที่ใช้สระโอโดยที่ไม่มีตัวสะกด เด็กๆก็จะเขียนสระโอแบบชัดเจนเลยใช่ไหมคะ เช่น ครูขอยกตัวอย่างคำว่าโละ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำว่าโละเนี่ยไม่มีตัวสะกด ดังนั้นเมื่อไม่มีตัวสะกด เราก็เขียนสระโอแบบปรากฏเต็มๆรูปแบบนี้ ก็คือมีทั้งสระโอแล้วก็สระอะอยู่ด้านหลัง แต่ค่ะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าในกรณีที่คำที่ใช้สระโอเนี่ยมีตัวสะกดขึ้นมาเมื่อไหร่ สระโอที่เด็กๆเห็นอยู่เนี้ยจะลดรูปหายไปทันทีเลย จะไม่มีการเขียนรูปสระโอในคำคำนั้นเลยค่ะ ครูขอยกตัวอย่างให้พวกเราเข้าใจชัดเจนขึ้นนะคะคำแรกคือคำว่าคนเด็กๆรู้จักตัวนี้แน่นอนค่ะคำว่าคนคำว่าคนเนี่ยเกิดจากคอโอนอคนคอโอนอคน เด็กๆคะคำว่าคนเกิดจากคอโอนอคนคอควายคือพยัญชนะต้น เห็นไหมคะเด็กๆคือพยัญชนะต้นโอคือสระโอโอคือสระโอ นอตัวนี้คือตัวสะกด อยู่ตรงนี้ เมื่อประสมทั้งพยัญชนะต้นสระและตัวสะกด จึงเกิดเป็นคำคำใหม่ขึ้นคือคำว่าคน แต่ในภาษาไทยสระโอเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูป ดังนั้นในการเขียนคำว่าคนเราจึงไม่ได้เขียนเป็นคอโอนอคนแบบนี้ไม่เอา แต่ทำไมคะเด็กๆเราจะลดรูปหรือตัดรูปสระโอทิ้งไปเลย เหลือเอ่อเหลือแค่พยัญชนะสองตัวคือคอควายกับนอหนู แต่เราอ่านออกเสียงสระโอเหมือนเดิมนะคะ คอโอนอจึงเกิดเป็นคำว่าคนแบบนี้นั่นเองอ่าเด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจลองดูตัวอย่างตัวต่อไปก็ได้ค่ะคำนี้อ่านว่าชกอ่าชกเหมือนชกมวยอะค่ะเด็กๆคำว่าชกเกิดจากชอโอกอชกชอโอกอชกชอในที่นี้คือชอช้างซึ่งเป็นพยัญชนะต้นโอคือสระโอกอตัวนี้คือตัวสะกดชอโอกอจึงอ่านรวมกันว่าชก แต่ในการเขียนในการเขียนนะคะเด็กๆเราจะไม่ได้เขียนแบบนี้ไม่ได้ชอโอกอชกแบบนี้ไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่าสระโอเนี่ยแหละเมื่อมันมีตัวสะกดอย่างในคำนี้ก็คือตัวกอไก่เห็นไหมคะเมื่อมีตัวสะกดเราจะลดรูปหรือตัดรูปสระโอทิ้งเลย ชึบตัดทิ้งเลย คำนี้จึงเขียนเป็นชกแบบนี้ แต่ในการอ่านหรือการอ่านออกเสียง เราจะต้องยังคงเสียงสระโอเอาไว้นะคะเด็กๆก็คือชอโอกอชกนั่นเอง แต่ในการเขียนเราจะไม่เขียนรูปสระโอนะคะ เข้าใจไหมคะเด็กๆลองมาดูตัวอย่างตัวต่อไปก็ได้ค่ะ คำว่า มด เด็กๆคะ มดเกิดจากมโอดอ มด มโอดอมด เช่นเดียวกันค่ะเด็กๆมคือพยัญชนะต้นก็คือตัวมอม้า โอคือสระ และดอตัวนี้คือดอเด็กคือตัวสะกด มโอดอมด แต่ปัญหาคือคำว่ามดเนี้ยมันดันมีตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเนี่ยในการเขียน เราจึงไม่เขียนมโอดอมดแบบนี้ไม่เอา เราจะต้องลดรูปสระโอออกไปเลยก็คือตัดสระโอทิ้งไปเลยค่ะ แล้วเราจะเหลือแค่มดแบบนี้ ในการเขียนนะคะเด็กๆ แต่ในการอ่าน เราจะต้องยังออกเสียงสระโอเหมือนเดิมเป็นมโอดอมดนั่นเอง อ่าเด็กๆเริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้น เราลองมาดูตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่านม นม เกิดจากน โอมนม นโอมนม น คือนอหนูพยัญชนะต้น โอคือสระ และมก็คือตัวสะกดตัวมอม้า เช่นเดียวกันค่ะเมื่อมีตัวสะกดเราจึงต้องตัดรูปสระโอทิ้งไปเลยเราจะไม่เขียนแบบนี้ เราจะไม่นอโอมอนมแบบนี้ไม่เอาตัดทิ้ง เราตัดทิ้งชึบชึบ ก็จะเหลือรูปแค่นี้เอง เด็กๆเริ่มเข้าใจการลดรูปสระโอแล้วใช่ไหมคะ อ่าถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูซิว่ามีสระอะไรอีกที่ในภาษาไทยเมื่อมีตัวสะกดแล้วเนี่ยเราจะลดรูปไป เด็กๆคะ สระตัวหนึ่งที่จะมีการลดรูปเมื่อมีตัวสะกดคือสระอค่ะเด็กๆสระอ แต่ว่าในสระอที่มีการลดรูปนั้น มันมีเงื่อนไขเดียวเลยก็คือตัวสะกดตัวนั้น จะต้องเป็นรอเรือเท่านั้นค่ะเด็กๆถ้าเป็นตัวอื่นสระอจะไม่ลดรูปนะคะเช่น เด็กๆคะครูขอยกตัวอย่างแบบนี้ ทอ อ ทอ เหมือนทอผ้าใช่ไหมคะเด็กๆรูปสระอปรากฏชัดเจนทออทอแต่คำนี้ ไม่มีตัวสะกดค่ะเด็กๆอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยเขียนสระอปกติ แต่ค่ะเด็กๆถ้าครูเขียนใหม่แบบมีตัวสะกดนะเป็น ทอ อนอทอน ทอ อนอทอนเด็กๆคะเห็นไหมว่าตัวสะกดของสระอตัวเนี้ย เป็นนอหนูไม่ใช่รอเรือ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราจะไม่ลดรูปถ้าตัวสะกดไม่ใช่รอเรือ คำว่าทอนแม้ว่าจะมีตัวสะกดและใช้สระอจึงยังคงรูปสระเอาไว้ แต่ในกรณีที่คำคำนั้นเป็นสระอ แล้วสะกดด้วยตัวรอเรือ แล้วสะกดด้วยตัวรอเรือ สระอตัวนั้นจะลดรูปหายไปเลย แล้วใช้รอเรือเป็นตัวสะกดแทน ขอยกตัวอย่างให้พวกเราเข้าใจดังนี้นะคะเด็กๆคำแรกคือคำว่า พร คำว่าพรตัวนี้หมายถึงพระให้พรนะคะให้ศีลให้พรเด็กอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นหรือแบบอวยพรก่อนสอบอะไรอย่างเงี้ย คำว่าพรตัวนี้เนี่ย มันเกิดจาก พอ อรอพร พอ อรอพร พอคือพอพานคือพยัญชนะต้น อคือสระ รอคือตัวสะกด เห็นไหมคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าพร แต่ในการเขียนเราจะไม่เขียนว่าพออรอพรแบบนี้ไม่เอา เพราะมันสะกดด้วยตัวรอเรือ ดังนั้นในการเขียน ตัดออ่างทิ้งค่ะลดรูปออ่างออกไป จึงเหลือแค่คำว่าพรแบบนี้นั่นเองเด็กๆเข้าใจไหมคะ อ่ะลองมาดูตัวอย่างอีกสักคำหนึ่งก็ได้ค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่ากร กรค่ะเด็กๆอ่าครูขอให้ความหมายเล่นๆนะคะเด็กๆคำว่ากรในที่นี้แปลว่ามืออ่าคำว่ากรแปลว่ามือมือมือของเราเนี่ยค่ะ กรเกิดจากกอ รอกร กอรอกร ก คือพยัญชนะต้นตัวกอไก่ อคือสระอ รอคือตัวสะกดคือตัวรอเรือ กอรออ่านว่ากร แต่ในการเขียนเราจะไม่เขียนว่ากอรกรแบบนี้ไม่เอา เราตัดออ่างทิ้งหรือลดรูปตัวสระอออกไป ให้เหลือแค่กร อ่าเด็กๆเริ่มเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ขอยกตัวอย่างอีกสักคำหนึ่งแล้วกันค่ะเด็กๆคำนี้อ่านว่าจรจรตัวนี้ก็เหมือนกับอ่าตำรวจจราจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กไฟจราจรหรือว่าคนจรจัดอ่าถ้าเราเคยเห็น จรตัวนี้เกิดจาก จอรอจร จอรอจร จอก็คือพยัญชนะต้น จอจาน อคือสระอ รอคือตัวสะกดตัวรอเรือ คำนี้อ่านว่าจร แต่เช่นเดียวกันคือเราจะไม่เขียนว่าจรแบบนี้ แต่เราจะเขียนว่า จรแบบนี้โดยการลดรูปสระอทิ้งไปค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้ว ครูขอดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่าคอน คอนตัวนี้จะใช้ในคำว่าละครนั่นเองค่ะเด็กๆเคยดูใช่ไหมคะละครอ่าละครโทรทัศน์ละครทีวีอย่างเงี้ยเป็นต้น คอนตัวนี้เกิดจากคออรอคอน คออรอคอนอ่านว่าคอน แต่ในการเขียนเราก็ไม่เขียนแบบนี้เหมือนกันค่ะเราตัดออ่างทิ้งแล้วเหลือแค่คอนแบบนี้ เข้าใจไหมคะเด็กๆถ้าเข้าใจแล้วครูอยากพาพวกเรามารู้จักสระลดรูปอีกสักตัวหนึ่ง นั่นก็คือสระตัวนี้นั่นเองคือสระอะไรคะเด็กๆเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสระนี้ตัวนี้คือสระ เก่งมากค่ะตัวนี้คือสระเออค่ะเด็กๆสระเออ สระเออเมื่อมีตัวสะกดเมื่อคำคำนั้นเนี่ยคำที่เขียนในสระเออมีตัวสะกด สระเออจะมีการลดรูปแต่การลดรูปของสระเออจะไม่เหมือนกับสระที่ผ่านมาเมื่อสองตัวสระสองตัวที่ผ่านมานะคะเพราะเราจะไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมด แต่ เราจะตัดออ่างทิ้ง ออ่างในสระเออทิ้ง แล้วเปลี่ยนออ่างในสระเออเนี่ยเป็นตัวยอยักษ์ในกรณีที่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะเด็กๆอ่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกัน คำแรกคือคำว่าเคย เคย คำว่าเคยเกิดจากคอเออยอเคย คอเออยอเคย คคอคือคอควายเป็นพยัญชนะต้นเห็นไหมคะเด็กๆเออก็คือสระเออ แต่คำนี้มีตัวสะกดค่ะเด็กๆคือตัว ยอหรือยอยักษ์นั่นเอง ชึบมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นในการเขียนคำว่าเคย เราจะไม่เขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆเราจะไม่เขียนแบบนี้คอเอยอเคยไม่เอา เราลดรูปตัวออ่างในสระเออทิ้ง ก็คือตัดทิ้งไปเลย แล้วเขียนตัวสะกดขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆเป็นเคยแบบนี้นะคะเด็กๆในการเขียนเราตัดออ่างทิ้งก็จริง แต่ในการออกเสียงคะเด็กๆคำนี้คือสระเออนะคะไม่ใช่สระเอไม่ได้อ่านว่า เค เค ออกไม่ได้ค่ะเด็กๆต้องอ่านเป็นสระเออคือคำว่าเคยค่ะ เข้าใจไหมคะเด็กๆอ่าลองดูตัวอย่างอีกสักคำค่ะ คำนี้คือคำว่าเลย คำว่าเลยก็เกิดจากลอเอยอเลย เห็นไหมคะเด็กๆว่าเราไม่เขียนเลยแบบนี้ แต่เราตัดหรือลดรูปตัวออ่างในสระเออออกเป็นเลยนั่นเอง โอเคนะคะเด็กๆลองดูคำต่อไปค่ะคำนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงเด็กๆลองออกเสียงพร้อมครูนะคะ เฉย เฉย อ่าคำว่าเฉยในที่นี้หมายถึงนิ่งเฉยอะค่ะคือไม่ขยับเขยื้อนนิ่งเฉยไม่สนใจอะไรประมาณนี้นะคะเด็กๆคำว่าเฉยเกิดจากฉอเอยอเฉย ฉอเอยอเฉย ฉอก็คือฉอชิงเป็นพยัญชนะต้น เออคือสระ และยอคือยอยักษ์เป็นตัวสะกด ในการเขียนเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดสระเออก็เลยต้องตัดออ่างทิ้งปุ๊บ กลายเป็นคำว่าเฉย อ่าและคำสุดท้ายที่ครูนำมายกตัวอย่างให้พวกเราดูค่ะ คำนี้อ่านว่าเขย เขย คำว่าเขยก็เหมือนกับอ่ะลูกเขยนั่นเองค่ะเด็กๆเคยรับประทานกันไหมคะไข่ลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย เขยเกิดจากขอเออยอเขย ขอก็คือขอไข่เป็นพยัญชนะต้น เออคือสระและยอยักษ์ตัวนี้คือตัวสะกด เมื่อคำนั้น เขียนด้วยสระเออและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเราก็ลดรูปออ่างออกเลยค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ แล้วเหลือเป็นคำว่าเขยแทน อ่าเด็กๆคะ และสระตัวสุดท้ายในภาษาไทยที่มีการลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนั่นก็คือสระตัวนี้นั่นเอง เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะว่าสระตัวนี้คือสระอะไรเอ่ย สระ ถูกต้องค่ะเด็กๆตัวนี้คือสระอัวนั่นเอง เด็กๆคะ โดยปกติแล้วถ้าเราเขียนสระอัวแบบไม่มีตัวสะกด เช่นครูครูครูเขียนคำว่า หัว อ่า คำว่าหัวเนี่ยไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆดังนั้นเมื่อไม่มีตัวสะกดเนี่ยเราก็จะเขียนสระอัวแบบ ชัดเจนเต็มรูปเลยคือมีทั้งไม้หันอากาศแล้วก็ตัววอแหวนในสระอัวนั่นเอง แต่เด็กๆคะในกรณีที่สระอัวเนี่ย มันเกิดมีตัวสะกดขึ้นมา เราจะมีการลดรูปในสระอัวค่ะเด็กๆนั่นก็คือเราจะลดรูป โดยการตัดไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนสระอัวทิ้งไปเลย แล้วเหลือไว้แค่ตัววอแหวนเท่านั้น ครูขอยกตัวอย่างคำต่อไปนี้ให้พวกเราดูนะคะเด็กๆคำแรกคือคำว่า ชวน คำนี้อ่านว่าชวนชวนเหมือนกับชักชวนหรือชวนเพื่อนไปกินข้าวอะไรแบบนี้ค่ะเด็กๆชวนคำว่าชวนเกิดจากชออัวนอ ชวน ชออัวนอชวน ชอคือตัวชอช้างเป็นพยัญชนะต้น อัวคือสระและนอคือตัวสะกด เด็กๆคะเด็กๆเห็นไหมว่า คำคำนี้มีตัวสะกดคือนอหนู ดังนั้นในการเขียนคำคำนี้เนี่ย เราจะไม่เขียนว่าชออัวนอชวนแบบนี้ไม่เอา เราจะมีการลดรูปหรือตัดรูป ไม้หันอากาศด้านบนออก แล้วเหลือเหลือแค่วอแหวนในสระอัวเท่านั้น คำนี้จึงเขียนว่าชวนแบบนี้ค่ะเด็กๆอ่ะ ค่อยๆไปอ่ะค่อยๆไปช้าๆนะคะเด็กๆลองดูคำต่อไปกันค่ะ คำนี้อ่านว่าพวก พวก คำว่าพวกก็เกิดจากพออัวกอ พวก พออัวกอพวก พอคือพอพานเป็นพยัญชนะต้น อัวคือสระอัวและกอคือกอไก่เป็นตัวสะกด ดังนั้นเมื่อมีตัวสะกด เราก็เหมือนกันค่ะไม่เขียนพออัวกอพวกแบบนี้ไม่เอา ในภาษาไทยสระอัวเมื่อมีตัวสะกดเราจะลดรูปไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนทิ้ง แล้วเหลือแค่วอแหวนในสระอัว คำนี้จึงอ่านว่าพวก ลองดูอีกสักคำนะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่าทวด ทวด คำว่าทวดเกิดจากทออัวดอทวด ทอคือทอทหารเป็นพยัญชนะต้น อัวคือสระอัวและดอคือดอเด็กเป็นตัวสะกด ในการเขียนเมื่อมีตัวสะกดเราจึงต้อง ตัดหรือลดรูปไม้หันอากาศที่อยู่ด้านบนทิ้งแบบนี้จึงเหลือเป็นคำว่าทวดที่พวกเราเห็นในตัวอย่างนั่นเองค่ะ ลองดูอีกสักคำนะคะเด็กๆคำสุดท้าย คำนี้อ่านว่า รวม รวม คำว่ารวมเกิดจากรออัวมอรวม รออัวมอรวม รอหรือรอเรือคือพยัญชนะต้น อัวคือสระและมอคือตัวสะกด ตัวมอม้า ดังนั้นเช่นเคยค่ะในการเขียนเราจึง ลดรูปไม้หันอากาศทิ้งเป็นคำว่ารวมที่เหลือแต่ตัว วอแหวนในคำคำนั้นนั่นเอง เด็กๆพอจะเข้าใจเรื่องการลดรูปสระไหมคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วครูขอให้พวกเราลองทำแบบฝึกหัดเพื่อทวนความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้สักเล็กน้อยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าสระต่อไปนี้ลดรูปอย่างไร คำแรกค่ะสอโอดอสดแน่นอนค่ะเด็กๆทุกคนอ่านได้ว่าสด เอ๊ะแล้วคำว่าสดสระโอเมื่อมีตัวสะกดแบบนี้เราลดรูปยังไงนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะเราตัดสระโอทิ้งไปเลยเห็นไหมล่ะเหลือแค่คำว่าสดแบบนี้เอง อ่าเพราะฉะนั้นคำต่อไปไม่ยากแล้วใช่ไหมคะเด็กๆลองลองไปอ่าลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ ลอโอมอลม ลอโอมอลม เมื่อมีการลดรูปจึงเขียนว่า ลมแบบนี้นั่นเองค่ะเด็กๆคำต่อไปนะคะเด็กๆพอโอกอพก พอโอกอพก คำว่าพกเราตัดสระโอทิ้งก็เหลือแค่พกแบบนี้ค่ะ ทอโอนอทน เราก็ลดรูปสระโอทิ้งเหลือแค่ทนนั่นเอง อ่าเด็กๆคะแล้วถ้าเป็นสระอแบบที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดล่ะคะเด็กๆเราจะลดรูปยังไงนะ พออรอพร พออรอพร เด็กๆคะจำได้ไหมคะว่าการลดรูปสระอแบบที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดนั้นเราต้อง ตัดอ ตัดสระอทิ้งไปเลยแล้วเหลือแค่พรแบบนี้นั่นเองตัดทิ้งไปเลยชึบอย่างนี้เลยโอเคนะคะเด็กๆคำต่อไปค่ะ กอรอกรเราก็ตัดสระอทิ้ง อ่าแล้วคำนี้ล่ะคะเด็กๆสอรอ สอนคำว่าสอนในที่นี้หมายถึงลูกศรอย่างนั้นนะคะเด็กๆลูกศรบอกทาง คำว่าสอนในที่นี้จึงเขียนเป็นสอ รอสอนแบบนี้นี่เองเราก็ตัดออ่างทิ้งหรือตัดสระอทิ้งค่ะ อ่ะแล้ว คำอ่ะสระเออล่ะคะเด็กๆถ้าเป็นสระเออแบบมียอยักษ์เป็นตัวสะกดล่ะเด็กๆเราจะเขียนอย่างไรเอ่ย กอเอยอ กอเอยอเกยมีออ่างไหม ไม่มีเราใส่ยอยักษ์เป็นตัวสะกดไปเลยอย่างนี้นะคะเด็กๆอ่าคำต่อไปค่ะนอเอยอ นอเอยอ นอเอยอเนยค่ะเคยรับประทานกันไหมคะขนมปังทาเนยแบบเนี้ย เราตัดออ่างทิ้งเหลือแค่สระเอที่อยู่ด้านหน้านะคะ คำต่อไปค่ะผอเอยอ คำนี้อาจจะออกเสียงยากออกเสียงพร้อมๆกันนะคะผอเอยอเผยผอเอยอเผยคำว่าเผยจึงเขียนแบบนี้ค่ะเด็กๆตัวนี้คือผอผึ้งนะคะ อีกสักคำหนึ่งของสระเออค่ะเด็กๆตอเอยอ ตอเอยอเตยอ่าเอ๊ะคำว่าเตยเป็นสระเออมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเราก็ตัดออ่างทิ้งเหมือนกันเป็นเตยแบบนี้นั่นเอง และสระตัวสุดท้ายนะคะเด็กๆที่มีการลดรูป คือสระอัว อ่า จำได้ไหมคะเด็กๆว่าการลดรูปของสระอัวแบบมีตัวสะกดคืออะไร คำแรกออัวนอ ออัวนออวนมีไม้หันอากาศไหมคะเด็กๆไม่มีค่ะเพราะเราลดรูปไม้หันอากาศทิ้งนั่นเอง คำต่อไปค่ะเด็กๆนออัวดอ นออัวดอ นวดค่ะเออเด็กๆเคยนวดให้คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ อ่า คำต่อไปค่ะเด็กๆบออัวกอ บออัวกอ บวกค่ะ เราก็ไม่ใส่ไม้หันอากาศเหมือนกันค่ะเด็กๆ บวกก็คือเป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์แบบนี้เนาะ อ่า เครื่องหมายบวก และตัวสุดท้ายค่ะเด็กๆ คือ สอ อัว มอ สอ อัว มอ สวมนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็ไม่ใส่ไม้หันอากาศหรือลดรูปไม้หันอากาศในสระอัวทิ้งเหลือแค่วอแหวนนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องการลดรูปของสระ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้ใครมีคำถามอะไรสงสัยบ้างคะ ยกมือเลย มีไหมเอ่ย อ่า ถ้าไม่มีแล้วนะคะเด็กๆ ครูขอฝากพวกเรานะคะ กลับไปทวนเนื้อหาที่เรียนวันนี้ และเนื้อหาที่ได้เคยเรียนมาแล้วทั้งหมดนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถทวนได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของอักษรนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูแนทต้องขอตัวไปเตรียมการสอนคาบหน้าก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education